เราอยากได้บ้านสวยๆ อยากได้บ้านแบบที่มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์เรา เรามีเงิน เรามีความสามารถ เราเราไม่มีเอกสารอะไรที่แบบที่พวกคุณต้องการอ่ะทำไมแบบบ้านหลังแรกของเรามันแบบเออมันมันยากขนาดเนี้ยจนน้องแชร์ช่องทางติดต่อ JUZMATCH คือแบบแค่เขาตอบตอบรับกลับมาว่าแบบโอเคครับยอดเท่านี้นะครับได้เลยได้เลยเงี้ยแบบเฮ้ย ง่ายจัง เพราะว่าเราเป็นช่างเราก็อยากมีแบบบ้านสวยๆเป็นหลักอยู่แล้วมีที่จอดรถมีอะไรที่เพียบพร้อมต้องเริ่มคุยกับธนาคารแล้วเนาะเรามีเงินเรามีความสามารถเราเราไม่มีเอกสารอะไรที่แบบที่พวกคุณต้องการอ่ะอาชีพอิสระความน่าเชื่อถือก็ลดลงอะไรประมาณนี้ทั้งทั้งที่แบบเงินจริงนะเว้ยนี่เงินกูจริงนะเว้ยอะไรประมาณนี้อืมรอบที่สองก็เริ่มทำการกู้ร่วมแต่ทีนี้มันก็ยังไม่พอก็ยังติดที่เราเหมือนเดิมผมก็อยากมีพื้นที่ทำงานที่นึงแล้วก็เป็นที่แบบที่พักของผมที่แบบอบอุ่นใจอ่ะเลิกงานกลับกลับบ้านรดน้ำต้นไม้แบบเหมือนคนทั่วไปเวลามีงานออกแบบอะไรก็ได้นั่งในบ้านตัวเองแบบสบายๆทำไมแบบบ้านหลังแรกของเรามันแบบเออมันมันยากขนาดเนี้ย จนจนน้องแชร์ ช่องทางติดต่อ JUZMATCH คือแบบแค่เขาตอบตอบรับกลับมาว่าแบบโอเคครับยอดเท่านี้นะครับได้เลยได้เลยเงี้ยแบบเฮ้ย ง่ายจัง <laughs> แบบเอออีกไม่กี่แบบคือคือในใจอาจจะนานแค่ไหนกี่เดือนไม่รู้แต่แบบบ้านเรารออยู่ดีใจใช่ดีใจจริงดีใจผมดีใจจริงผมรู้เลยนะอารมณ์ของคนที่มีบ้านแล้วอะเฮ้ยฉันคือครอบครัวอันนี้คือครอบครัวมันมันสำคัญสำคัญกับชีวิตจริงๆครับบ้านมันสำคัญมากๆบริษัทเนี้ยตอบโจทย์ JUZMATCH ถ้าให้พูดตรงๆเหมาะกับคนยุคปัจจุบันเนี่ยประทับใจหนึ่งเลยคือความความรวดเร็วความชัดเจนทุกอย่างมันเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดเลยมันมันมันดีทุกอย่างนะผมยังหาอะไรไปติเขาไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่าตอนนี้ชีวิตมันลื่นแล้วอ่ะเขาวางแผนให้ได้หมดเลยผมผมโอเคมากๆเลย อดีตเป็นยังไงไม่รู้แต่ตอนเนี้ยปัจจุบันตอนเนี้ยและอนาคตต่อไปผมคิดว่า ชีวิตผมจะดีมากๆขึ้นไปกว่านี้อีกอ่ะ